อุ้ย
อุ้ย
มัน
เอา
หนูจะไปคนเดียวหนูก็ไม่กล้ากลัวแบบ
เฮ้ย น้องนุ่น อันนี้มาเที่ยวอะไรเนี่ย ฮะ มาเที่ยวทำอะไรเนี่ย อยู่แถวเขื่อนเนี่ย เฮ้ย
เห็น
สันเขื่อนเหรอ
กำลังฮิตกำลังจะพูด
สันเขื่อน <laughs> น้องนุ่น
เอาเต็นท์มาไหม
ชอบสันเขื่อนเหรอ
เอาเต็นท์มาไหม
เอ้ยอะ
แล้วกางแล้วกางตอนนี้เลย
อะ
พี่บรรยากาศดีนะเอาโต๊ะปิกนิกมาแบบก่อไฟอานั่งชิลอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ เหรอ เออ มีหมูไหมล่ะ
ไปหาซื้อก็ได้หรอ
เฮ้ยตัวเอง น้องนุ่นสันเขื่อนวะ
อืม
<laughs>
น้องนนท์กับเซเว่น
ไหนเสียวุฒิอยู่ไหนอะ
อยู่ในรถไง
เหรอ โอ้ สาวนุ่นมาแอบแซบสันเขื่อนเขามาทำอะไรเนี่ย อู้รถเยอะแท้
อุ้ยกระเจ้าเห็ดทางลงไปแล้วนะ
นึกว่ามีงานมิติ
เออว่าแต่มีงาน meeting อะไร
เห็นอันนี้ได้ข้อมูลมาคร่าวๆเห็นว่าเป็นรถเจ้าของรถน่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้าน
เหรอ
อ่า
ผู้ใหญ่บ้านบ้านนี้นะ
อ่าน่าจะใช่อันนี้ได้ข้อมูลมาคร่าวๆแต่ว่าต้องไปสอบถามพระเจ้า
โอ้ เหรอ
ว่า เป็นเรื่องของใคร
เออ
กว่าสี่หาพ่อนี่กะโดนเติบ
โอ้น้องนุ่นก็ส่งพิกัดให้ดูอ่ะพามาดู
มาถึงปุ๊บก็คือส่งพิกัดให้เลยจ้ะ
เออโอ้ยสุดยอดเลยครับ เอฟซี
เพราะว่าเสียเสียสละมาหามาหารถไปโคนี่ครับรถหานี่ชั่วโมงหนึ่งเบิดน้ำมันไปหาลอย
คือเก่า เออ <laughs> โอ้
แถมสิตกห่วยตายน้ำ
เยาว่าเหรอ
อีหลี
ตกหัวอยู่ใส่
มันเป็นทางไปยังสิล่ะไปปุ๊บมันก็ตัดลงห่วยเลยนะ
โอ้
มันเป็นทางในหมู่บ้าน
เอ้าอุ้ย คุณครูสวัสดีจ้า มากับใครอ่ะ มากับพี่วุฒิเหรอ โอ้สามีทำไมเดี๋ยวนี้สวยเนาะ อืมไม่ได้ไปสอนแล้ววะเนี่ย
เอาวันหยุด
อ๋อวันหยุดอีกแล้ว
แซม
ฮะ
พี่แซมถามหน่อย
ถามว่า
ร้อยยี่หรือสองร้อย
อันเนี้ย
ฮิ ตาฮิ
เดี๋ยว
ดูจากมือบุ้งกี่อะ
เหมือน
ดูเหมือนจะร้อยยี่แต่มองไกลๆมาเหมือนจะสองร้อย
บอกไปอย่าบอกมาก
เออเหมือนร้อยสี่เนาะเหมือนไหม
คันเนี้ย
ร้อย คันเนี้ย
ตอนหนูมองไกลๆหนูคิดว่าร้อยยี่
ไม่ใช่หรอกมันใหญ่กว่าร้อยยี่อีกเลยกันเนี่ย
เพราะว่ามันใหญ่กว่าร้อยยี่
เออ
เรามองไกลๆมันเล็กไง
เนี่ย ใช่ไหม
หนูว่าร้อยสี่
เออเหมือนร้อยสี่แต่ไม่น่าจะเป็นสองร้อยหรอกมั้ง
แต่รุ่นไหนล่ะ อืม สองร้อยใหญ่ขนาดนี้เหรอ
อันนี้มันไม่ได้เขียนบอกว่ะ
ถ้าเบิ่งบ่หูเนาะ
เออ ประมาณร้อยสี่เนี่ยมั้ง
หนูจะบอกว่า
ฮะ
สัญญาณดีมาก
ใช่ไหม
ไม่มีไม่มีสักขีด
มีเต็ม
เอาเหรอ
พี่ถ่าย
เลย
ในของตัวเอง
พี่ถ่ายได้กี่นาทีเนี่ย
สอง
อ่ะสองนาทีดูหนูอัพคลิปได้เกือบเสร็จแล้ว
โอ้เหรอโอ
แต่เราแต่เราอยู่ในหมู่บ้านไม่มีสัญญาณเลย
้ เออนั่นแหละ
สามจี จ้าอยู่ในหมู่บ้านน่ะ
เออแต่ยูเนี่ยเน็ตดีมาก
อืม
เอาเท่าแกวุฒิเขาไม่มาด้วยเหรอ
อืม
โอ้บอยหายผู้สาวมายังยังถ่ายคลิปคนเดียวสุดได้วะ
อืม นอกโลก ให้เขาพูดคนเดียว
อู้อันนี้มันเป็นไรน้องนุ่นคันเนี้ยถามหน่อย
ฮะ
คันเนี้ย เป็นไรเขายังไม่ดึงอ่ะ
กับ มันสตาร์ทบ่ติดเลยล่ะ
บอก
อืมมันท่วมเครื่อง แบบ
อ๋อ
ถ้าภาษาอันนี้เขาก็จะบอกดึงดิบๆไหมอะ
เฮ้ยมีคนถ่ายคลิป
เขาว่าไหม
อ๋อ อุ้ย
เขาว่าอันดึงดิบ
สวัสดีครับ <laughs> เป็นนั่งอะไรตรงนั้น
ร้อนไง
ร้อนเหรอ
ๆอัน
ฮะ
ที่อันนี้เสียตีบอกว่ามาหาเบิงพิกัดแหน่
ฮะ เออ
ก็ตั้งใจว่ามาหาเบิงพิกัด
อืม
เออแล้วก็ สิมาเบิ่งว่าเออเขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดอิหยังก็บ่เลยบ่เตรียมอิหยังมาความเป็นจริงน่ะสิเตรียมร่มเตรียมรองเท้าบูตมาพร้อม
เออ เอาแล้วนี้โฮมไผเนี่ย
หาพ้อในรถ
เหรอ
มันตกอยู่ในรถ
อายก็หาซื้อบ่ได้ ในเซเว่นก็บ่มี
ก็เลยว่า ถ้าถ้าตั้งใจที่จะมาถ่ายจริงๆก็คือแบบจะเอารองเท้าบูทเอาร่มเอาเสื่อมาพร้อมแหม
เอออันนี้เพิ่งกลับมาจากนู่น
แต่อันนี้ก็ อันนี้แบบ แค่มาเซิร์ฟเซิร์ฟหาดูก่อนเพราะว่าก็ไม่มีใครรู้พิกัดเนาะ
พอดีเลย อืม อืม
เราก็เลยอาสามา
เหรอ
ว่าจะทักหา อันลุงนิ่มอยู่เห็นแกอยู่แถวๆนี้
เหรอ
ก็แกบ้านแกอยู่ประคมชัยไม่ใช่เหรอ
มากับพ่อตัวเองหรือเปล่า
อืมแกอยู่บ้านประสาทเด็
บอก
นั่นแหละ เห็นพ่อก็บอกว่าอยู่แถวประคนชัยแกไม่รู้มาหรือเปล่า
แกบอกว่ามาเลย
เออ
มาขอเลย แกน่าจะไม่มาหรอก
อืมอันนี้อ่ะบ้าน บ้านนาดุลบ้านอะไรนะบ้าน
บ้านนาครอง
มาต่อ
บ้าน
มนาดุลสุดในตัว
โคตรมั่ว
มานานยังเนี่ย
เคยมาหมู่บ้านนี้ประมาณสักช่วง
ฮะ
อันเรียนปวชสองช่วงอายุสิบเจ็ดมางานแต่ง
มาเที่ยว อ๋อ
ครั้งหนึ่ง
ว่าจะมาหาผู้
บอ
อ๋อเหรอ
เคยเคยมาแต่ไม่ถึงนาคองเคยมาแต่แบบ ลงจากถนนใหญ่มานิดนึง
อืม
มาพ่อก็มาแบบมาซื้อวัวควายแถวๆนี้บ่อย
อ๋อเป็นไงธุรกิจวัวควายยังไปได้ราบรื่นไหม
รับรื่นเหมือนเดิม
อืม เหมือนเดิมขายได้ดีคือเก่า
อืมยังบ่ดีปานใดดอก
เดี๋ยวว่า
เรื่อยๆเขาเจ้าอัน มี น้ำมีหยังให้พร้อม
เออ
กางเต็นท์ให้พร้อม
อู้นี่บ่
แม่นตำบลตานีบ้านนาครอง
อู้ เขาเขากางเต็นท์ให้มากู้เลยใช่ไหมเนี่ยให้มาชม
ให้มานั่งดู
นั่งดูเลยใช่ไหม
นั่งให้กำลังใจนะคะ
โอ้
แต่หนูคาดว่าเขาน่าจะอันซ่อมเครื่องติดเครื่องเนาะ
ตอน ตอนนี้เครื่องพังแล้ว
อาจสิแบบน้ำเข้าหยัง
เวยว่า
แต่ เบิ่งไปแล้วก็น่าสิประมาณแบบว่าเขาอาจสิแบบซ่อมเครื่องเครื่องมันติดหรือเปล่าแล้วก็ดึง
โอ้
เพราะว่าแมคโครดึงนั่น
อุ้ยขั้นนี้ดึงขึ้นบ่
มันก็สิขึ้น
ขึ้นบ่
ตอนที่มันดึงอ่ะ
เหรอ
เออดูเหมือน ดูเหมือนจะขึ้น
ตอนแรกดึงแล้วใช่ไหม
ดึงแล้วดึงแล้ว แล้วแบบเขาถอดพวกสายไฮดรอลิกมั้งแบบดึงปุ๊บแบบน้ำมันไฮดรอลิกไหลเต็มเลย
อ๋อสายแตกมั้ง
อาจสิแม่น
อืมสายน่าจะแตก
แต่อยากรู้ว่ามันสองร้อยบ่นี่คันนี้
ว่าหนาเมนวะ ว่าหนาแมนสองร้อยหรือแมนวะ
ถอดรองเท้าก็เดี๋ยวลงไปดู
อู้
พี่แซมพี่แซม
ครับ
อุ้ยเขาต้องไปข้างหลังบอ
ไปที่ละ เดี๋ยวไปไปดูหน่อย
อย่าลงตรงนี้มาฝั่งนี้
หนูไปไหมฮะ
พี่ฝนมา
นี่มากับพาแฟนมาถ่ายคลิปเฮ้ย เออ
จะลงฝั่งไหน
ฮะ
ตรงนี้
ตรงนี้แหละเดี๋ยวพาไปดูหน่อย
หลังจากที่พี่ฝนแบบม้วนผมม้วนม้วนผมให้นุ่นไงแล้วนุ่นก็แบบ ไปนั่งหัดม้วน แต่มันก็ไม่อยู่ผมหนูอ่ะ
ม้วนได้ไหม
เหรอ
แต่แบบมันก็ดีกว่าแบบผมตรงอ่ะ
ผมตรงมันชอบงอเวลาโดนเหงื่อ
มันมันเหมือนเหมือนเป็ดอ่ะ
หนูว่าผมฟูเดอร์
ไม่เหมือน
อู้เดี๋ยวพาไปดูหน่อย
อิจฉาคนมีความรักจัง
อืม อู้ สวัสดีครับเสีย โอ้ กี่วันแล้วนี่
ดับเบิลยู ดับเบิลโอ ดี ครับ ศูนย์เก้าสองเก้าศูนย์เก้า
อู้ น้ำมันทำไม
ครับ ผมไม่ได้ออนนะพี่ พี่ส่งมาก่อนก็ได้ผมไม่ได้ออน
กี่วันแล้วพี่ สองวันแล้วบ่ อุ้ยโอ้โห อุ้ยน้ำเต็มเลย
น้ำดันเต็มเลย อันนี้ไล่น้ำออกครับ
โอ้ จบกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ